Hello สวัสดีค่ะทายมาซิว่าครูทานอะไรอีกแล้วอ้าวโห อ่ะ นี่ต้องหยิบมาข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมหยิบไปวางไว้ซ้ายมือของตัวเอง
เสียวหล่นมากๆเลยนะคะ เอ๊ะอะไรเอ่ย
นี้ผมนำเสิร์ฟเป็นคุโรบุตะชาบู
โอ้ยโอ้ยเอาออกไง
คาโบนาร่าเลยนะ
เออน่าเอ็นดูลูก เดี๋ยวนะ จะถ่ายยังไงสองกล้องวะ <laughs> VR ก็ถ่าย <laughs> แป๊บหนึ่งนะ
ตัวนี้เป็นน้ำซุปกระดูก
สวัสดีค่ะ เจอกูอีกแล้วนะ ดูภาพกล้องในกล้องนี้กับกล้องนี้สิ โอ้โห อย่างต่างนะคะ ไงนี่อะไรเอ่ยเฮ้ย ยามุนี อ้าวดู โอ้สีในกล้องนี้ไม่ค่อยสดเลย ไปดูหน้าเพจได้นะจ๊ะชาว VR จ๋า โอเค อ่ะ วางไว้ก่อน เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูมาทานที่ อาหารโอมากาเสะเยอะนะ เป็นไรกับมันไม่รู้ลักหนานะคะ แต่ว่าซื้อดีไว้แล้วนะคะ ก็ต้องมากิน เฮ้ อ้าวเขาไม่มาแล้วเหรอ ข้างๆครูเขายกเลิกไปแล้วค่ะ ครูก็นั่งอึดอัดอยู่จ้ะเมื่อตะกี้ สวัสดีค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวครูจะบอกหนึ่งเทคนิคนะคะ โอ้ยน่ากินน่ะ ดูสิ อือฮือ อันนี้ตักหรือว่าซดนะคะ
ตัวนี้หยิบไข่มาจากกรงแล้วค่อย ใช้ช้อนตักทานนะครับ
ไอ้ยาโอเค เอาถือสองมือไงวะ
ตัวนี้หยิบมาทั้งแก้วเลยครับผม
มาทั้งแก้ว
ใช่ครับผม วางทานได้เลย อันนี้ทานเสร็จแล้วเราวางไว้ซ้ายมือของเราเองนะครับเดี๋ยวจะมีพนักงาน service มาคอยเดินเก็บให้
อ๋อ มีไข่ปลาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ไอ้ยา ทำยังไงให้ VR เห็นด้วยนะ เดี๋ยวนะ กำลังจัดแจงว่า วางยังไงดี ดู ช่างมันเถอะนะคะ VR ค่อยไปดูหน้าเพจเอาละกันนะ โอเค ดาร์ก อ้าว เดี๋ยวกินโชว์หนึ่งคำนะคะ
แค่ปกติ
อร่อย เค็มๆอร่อย ไข่ตุ๋นเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับผมเป็นไข่ไก่ออร์แกนิกนะครับไฮไลท์01
ไข่ตุ๋นก็ทำราคาได้นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม เดี๋ยววันนี้เราไลฟ์สดกันยาวๆอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวครูถ่ายให้ VR ก่อน เนาะเด็กๆฝากไว้หนึ่งเทคนิคกันใครเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้ครูนั่งฟังบัวเหล็กวัดทองมีความสุขมากแล้ว ขนลุกชโลมไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชโลมไปด้วยความบริสุทธิ์ชโลมไปด้วยปัญญาตื่นมหัศจรรย์มากมีความสุขมากได้ทำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะค่อยทยอยแบ่งปันปัญญานี้ให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ ครูมีความสุขมาก เขาสอนแบบมหัศจรรย์ ปัญญาการที่เราได้รู้เนี่ยมันขนลุกไพศาลจริงๆ วันนี้ครูให้หนึ่งเทคนิคนะจำประโยคนี้ไว้ ไม่ว่าคุณทำสิ่งใดก็ตาม จงใกล้ชิดกับเสียงภายในเสมอนะคะ จงใกล้ชิดกับเสียงภายในเสมอ เพราะสิ่งนี้เนี่ยมหาศาลมากๆ สิ่งนี้คือการใช้ชีวิตจริงๆ อันนี้คือ live the life จริงๆ มันเป็นชีวิตที่เป็นชีวิตชีวานะคะ แล้วอีกอย่างนึงก็คือ เวลาเราชโลมด้วยปัญญาตื่นรู้เนี่ยมันมหัศจรรย์นะคะ เหมือนใครก็ตามที่ได้รับสารนะคะ คุณรู้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเขามีอยู่ประโยคหนึ่งโคตรแพงนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยปัญญาที่เราสอนกันนะคะ อาจจะไม่ใช่ราคาเท่ากับ บางทียังราคาคือปัญญาที่ถูกถ่ายทอดออกมา ก็ยังราคาถูกกว่าปากกาหรือว่ากระดาษที่ถูกเขียนลงไปนึกออกไหมคะ หรือกล้องที่ถ่ายอยู่เนี่ย แต่ว่าใครก็ตามที่ว่าได้มารู้ตื่นรู้ปัญญาแล้วเนี่ย ปัญญานี้จะอยู่ติดตัวเขาไปตลอดทุกภพชาตินั่นหมายความว่าอะไร ทุกสิ่งที่เขาจะใช้ชีวิตต่อไป สามารถเอาปัญญานี้มาดำเนินชีวิตได้ ดังนั้นมันไม่ใช่ราคาถูกกว่าสิ่งใดเลยนึกออกไหมคะ โอ้โหงงไหม
ซูโมโนเลยนะ
งงนะงงในดงนะคะ แต่ขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวครูเย่
ตัว
ใช่แล้ว
ด้านล่างนะครับเป็น appetizer คอร์สที่สอง
ด้านล่างเหรอคะ
ไม่ใช่ครับผมเอาตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับตัวนี้เป็น
<laughs> คืออะไร
เต้าหู้ทอดทานไปแล้วนะครับ
ยังไม่ทานเลยเนี่ย อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้เป็นอาเงะโตฟู่นะครับผมเป็นเต้าหู้ทอดสไตล์ญี่ปุ่น
อ๋อ ก็คือทานอันนี้ก่อนแล้วค่อยทานอันนี้
ใช่ครับผมทานไข่ตุ๋นเสร็จแล้วก็มาทานตัวเป็น appetizer คอร์สที่สอง
อ๋อ โอเคค่ะ
เสร็จจากตัวนี้เราก็จะเข้าสู่ซีฟู้ดกันแล้วครับ
ได้ค่ะ อันนี้ชิวๆได้เนาะ
ได้ครับผม
ขอบคุณมากเลย <laughs> งงและงงในดง โอเคต่อนะคะคือโคตรแพงนะคะ ใช่แล้ว โอ้ยชโลมไปด้วยปัญญานี่มหาศาล แล้วมันมีคำหนึ่งที่ตื่นรู้มากคือ intellectual laziness เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม หลายๆคนน่ะ เกียจค้านทางปัญญา เอาง่ายๆคือโง่เขลาทางปัญญา หรือว่าไม่เลือกให้ตัวเองอ่ะ ชัดเจนที่สุดนะคะ การเกียจค้านทางปัญญาหรือ intellectual laziness ก็คือ ขยันผิดจุดขี้เกียจผิดเรื่อง เข้าใจป่ะ โคตรแพง หลายๆคนก็เลยใช้ชีวิตแบบเหนื่อยยากตากตำนะคะ เพราะไปรับ ไม่ยอมรับปัญญาที่ใช่ โอเคไหม โอ้โห โอเค ฝากไว้ข้อนี้ ข้อนี้แพงมากนะคะ แล้วก็ รักมาก มีความสุขมากได้ทำอะไรแบบนี้ ยิ่งสเตจูนนะคะ หรืออยู่ใกล้ชิดเสียงภายใน หรืออยู่ผูกอยู่กับปัญญาที่แท้จริง ก็ยิ่งมีความสุข ยิ่งเบิกบานไร้ที่สุด แล้วมัน ตัดฉับ ทุกเรื่องราวที่ ไม่เป็นประโยชน์ต่อเรานะคะ เรื่องไหนที่เรา คิดแล้วไม่มีความสุขก็เลิกคิดมันเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องของคนอื่นก็คือเรื่องของคนอื่น ไม่ใช่เรื่องของเรา โอเคไหม เรื่องของเราคิดแต่เรื่องราวดีๆ ความคิดดีๆ ความเบิกบาน อะไรที่จะไปต่อ ใครที่เราไม่ชอบ ก็ไม่ต้องไปคิดถึงเขา ใครที่เราชอบ ให้เราคิดถึงเขาเยอะๆนะคะ โอเคไหม โคตรแพง แล้วก็อวยพรทุกคนให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ และที่สำคัญผูกปัญญาที่ใช่นี่สำคัญที่สุดแล้ว ชโลมด้วยปัญญาที่ใช่ ชะล้างตัวเองด้วยปัญญาที่ใช่มันมีความสุขมาก มันเหมือนคุณขนลุกขนลุกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ ฟังแล้วมันตัวเบาอะนะคะ เห็นไหม ฟังแล้วมันตัวเบา มีความสุขและอีกอย่างหนึ่งเราอยู่ในเลนที่เราไม่ได้แข่งขันกับใครอะนะคะ เวลาที่คุณอยู่ในเลนของการแข่งขันเนี่ย มันไม่เคยมีครีเอทีฟอยู่ในนั้นเลยนะคะ มันไม่เคยมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในนั้นนะคะ โอเคไหม ส่วนใหญ่ก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ใช่ของจริงนะคะ เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ไปเพิ่มพูนการแข่งขัน หรือใดๆก็ตามยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก โอเคไหม โอ้เป้ง ไปแล้ว ฝากไว้คลิปสั้นๆนะคะ <sighs> วันนี้ฟูอิ่มเต็มนะคะ ถูกอาบไล้ด้วยปัญญา มีความสุขมาก เหมือนเราจะรู้แล้ว แต่เราไม่เคยรู้แล้วที่แท้จริงเลย เราสามารถรู้ได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็ ละเอียดละออตกผลึกยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ อร่อยมากจ้ะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวครูนั่ง กินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เด็กๆใน VRVIP ดูนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้เรามีข่าวดีนะคะ วันที่ 28 นี้ครูจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะคะ ไปลงเพนินซูล่า ตอนนี้ที่เต็มหมดแล้วนะคะ ใครจะมาก็เป็นรอบใหม่นะคะ เป็นอีกรอบหนึ่งก็ ใครจะมาก็มาได้วันที่ 28 นี้ โอเคนะ บ๊ายบาย ดัก บ๊ายบา ฮัลโหล นี่เชฟสวัสดี <laughs> น่ารัก นี่ โอเคไปแหละ น้อย เดี๋ยวจะมาอีก เย้บายเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ เดี๋ยวทานข้าวก่อน เดี๋ยวครูถ่าย VR VIP ก่อนนะคะ ใน VR เราเจอกันนะคะ ครูถ่ายไว้แล้ว โอเค บาย